สุเทื่อจะเอาอีหยังให้มันกินแน่นี่
ก็เอาห้ำเอาเข่า
ห้ำ
ห้ำ
เบิ่งพี่น้องลูกหมูเป็นตาฮักตาหัก
เออ พูดเออ
เบิ่งครับเบิ่งครับหมูอูดอูด มันกำลังกินใบกระถิน
กิน
ใบกระถินใบกล้วยก็กินบ่
กินเบิด ไป
ผักตาหน้าหมู่นี่เนาะกินเบิดซุอย่าง
ปลาแดกตกตวงบัดนึง
แจ่วบอง ต้องฟักปลาแดกให้ละเอียด
อืมอืม ก็มาตำ
เบิ่งห่านมันสุกล่ะหวีหนึ่ง สุกหวีหนึ่งนะครับ มาเบิ่งกล้วยหอมเพิ่นมันนี่ หวีบักใหญ่เครือบักใหญ่กล้วยหอมกับสุกคือกันตัวนี่ กล้วยหอมกับสุกคือกันนะครับโอ้ยเหยียบขี้มินสั้นเพิ่นหักซ้ำพี่น้อง ขี้มินสั้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสุขุสุขคนนะครับครับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่น้องไปเบิง หมูนะครับ หมูแม่ลูกอ่อนมันออกลูกหลายโต เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงกันเลยนะครับ นี่คอกหมู
หมูหมู
เพิ่นกำลังเกลือเจ้าของเพิ่นจักโตลูกทั้งเบิดกว่านี้
สิบสองสิบสอง
สิบสองโตเป็นหมูหมูพันธุ์อีหยังหมูบ้านบ่
หมูบ้านหมูจี
หมูจีด
ป้านี่ล่ะ
สุเทื่อจะเอาอีหยังให้มันกินแน่นี่
ก็เอาห้ำเอาเข่า
ห้ำ
ห้ำ
เบิ่งพี่น้องลูกหมูเป็นตาฮักตาหัก
เออ พูดสิบสองตัว
ออกทั้งเบิดสิบสองตายจักโต
บ่ตายบ่โต
บ่ตายเพราะโตเด้อครับ อูดอูดอูด
อืม
มันกินเบิดสุใบเนาะ
อืม
เบิ่งลูกมัน คุ้มตัวตัวเดียวออกบักหลายหนึ่งเอาไปสมใส่กว่านี้
สูงกับบ้านนี่ล่ะ
หมอ
มันมีพอพันธุ์ให้จังว่าเอาไปสุมกับบ้านนี่
น้อยคนเด้อที่จะเลี้ยงหมูเนาะบ่คนบ่ค่อยเลี้ยงปานใดได้หมู
บ่แล้วเว้ย
พอมันหาให้มันกินยากเนาะ
เออหามันกินหยามันก็บ่มีที่อีกซ้ำนี่มันมีที่กว้าง
แม่น อืมเบิ่งลูกมันครับตาฮักตาฮักลูกหมูหน่อย อูดอูดอูด วันนี้แล้วเนาะสิได้ขายนำเนาะ
ตายแล้วเว้ย
หลายโต
เขาเจ้าจองเหรอได้ตัวละพันละพัน
โอ้ ดีเนาะเลี้ยงหมูก็ดีอยู่
หมูหน่อย
ตัวละพันละพันบ่ เบิ่งครับเบิ่งครับหมูอูดอูด มันกำลังกินใบกระถิน
ใบกระถิน
ใบกระถินใบกล้วยก็กินบ่
กินเบิด ใบ
ผักตะหน้าหมู่นี่เนาะกินเบิดซุอย่าง
เบิดสุดาง
เบิ่งสิจับมันพี่น้อง เบิ่งมันให้จับนำ หมูบ้านหมูจีดบ่แม่นหมูป่านะครับหมูจีด ไปเปียกมือมือเมื่อมื้อใดก่อนนี่
อืน
เบิ่งหมูน้อยตาฮักตาฮัก หามันสิกินห่ำ อูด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  มีโตด่างนำ มีโตด่าง
ห้ามบ่บ่
อืม พู้นเบิ่งตัวนี้เพิ่นกินใบอันนั้น กฐินกับแม่เพิ่น หมูจีดจีด ใส่ละเพิ่น ไปแล้ว แซ่บบ่แซ่บบ่ เบิ่งมันหยำครับมันหยำ หมูน้อยลูกหมูน้อย แต่กี้เจ้าเลี้ยงจักโตกว่านี่ตอนมันน้อยๆนี่
สาม
บัดนี้เอาไปมาเหลือตัวเดียวบ่ ฆ่ากินนำแน่บ่
ขายออกมาเลย
ขายบ่บ่ได้ฆ่าบ่
เอาเอาไปหาทุกคนบ่
อูดอูด แซ่บบ่
แม่
จี้จี้จี้ จู้จู้เอ้ยตาห่าง คันๆวะ นี่ล่ะพี่น้องพูดเบิ่งไว้ผู้ใดอยากเลี้ยง ต้องมีพื้นที่ เพียงพอสำหรับเลี้ยงมีอาหารเพียงพอ ทั้งเบิดสิบสองตัว เบิ่งตาฮักตาฮักครับเบิ่งมันสิดอันนั้น
กินน้ำแม่เห็นบ่
อืม แม่เพิ่นพากิน ถ้ามีขี้ดินนี่เพิ่นคือสิดุดดินมุนเบิดเนาะ
ท่านบ่มีแนวฟ้างุ่มเอาเฮ็ดไว้แนวนั้นจังบ่มีหยังเขา
เฮ็ดอิหยังก่อหั่น
แจ่บอง
โอ้เฮ็ดแจ่วบองกลับชลบุรีบ่
สวดแจ่บองเลยไว้
แจ่วบอง ใส่เฮ็ดแจ่วบองใส่อิหยังแหน่
ใส่ข่าใส่
หอมปลาแดกเนาะ
ปลาแดก อืมใส่ปลาแดกใส่ปลาร้านี่แหละ
มึงตำ เด็กน้อยไปไสนี่อีแพดอีเป้
บ่จัก
ฟักปลาแดกมุนๆ
อืม
แล้วก็ใส่ข่าบ่
เออใส่ข่าใส่หัวผักบัวหัวกระเทียม
หอมเนาะเป็นตาจ้ำอยู่
อืม ปลาแดกกวมบัดนึง
แจ่วบอง ต้องฟักปลาแดกให้ละเอียด
อืมอืม ก็มาตำ แจ่วพ่อซั่นบ่น้อย ใส่ตัวมันบ่เป็นนั่นเด้อ
ใส่บักพริกหลายๆ
อ๋อ
<laughs> มันสิเผ็ดโพด
อืม โพดก็บ่แซ่บ กินบ่ได้หลาย
นี่เบิ่งตำเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเข้ากันเนาะ
คนแล้วเว้ย
คนไปเรื่อยๆหอมๆเนาะ
หอมเลย เพิ่งใส่ของปรุงมันก่อน
เครื่องปรุงมีชูรส
อืม
เครื่องปรุง
มันจักหน่อย
น้ำตาล เบิ่ง คนให้ตำให้เข้ากัน มื้อนี้เอาเอาอีกแล้วเนาะ
อืม
โอ้บักหมี่คือหน่วยใหญ่แท้
อืมอืม
บักหมี่ต้นนี้แม่นบ่
ปาดอยู่เด้อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายเอาบักหมี่ก่อน มีฮอดเนื้อแห้งนำ โอ้กำลังปิ้งค้างอย่างดี
เออ
คือเป็นตาแซ่บแท้
เนื้อแห้งก็แซ่บเด้อ
เบิ่งครับพี่น้องบักหมี่ บักหมี่มีแต่หน่วยบักใหญ่ ต้นบักหมี่บักหมี่หนังหรือบักหมี่ฝ้าย
มีอิหยังก็บัวอิหยังก็ บัวอิหยังก็โอ้ยอิหยังเขาว่า
บัวใหญ่ๆหั่นบ่
เออ
โอ้
นี่พันเขา
เบิ่ง หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
บ่ได้หมดเนี่ย
จำปาดะ
มันเป็นปลาละ
โอ้บักคล้ายๆจำปาดะหั่นบ่
อืม
อันนี้ก็กบมะเขียบนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ ติด มีเฮือนติดห้วยก็สิเป็นกกไม้หลายๆแนวนี่ล่ะ หลายอยู่ เบิ่งสิพาไปเบิ่งกล้วยเลากล้วยเลาแฮ่งสองเครือพู้น สามกับเครือนี่นี่เครือหนึ่ง แถวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นกกยางปลูกกกยาง มาเบิ่งกล้วยเลาพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดเด้อนี่ตัดคลิปเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วนี่ บ่ทันได้ง่ายดอก <laughs> ครับเบิ่งกล้วยเลาหวีใหญ่เครือใหญ่ใหญ่ โอ้มันสิสุกแล้วตัวนี้มันเหลืองแล้วแม่ใหญ่อีแพน หน่วยตึงดีขนาด พูนบักงามนึงกล้วยเจ้าสมบูรณ์ดีขนาด กล้วยเพิ่นสมบูรณ์ดีขนาดนะครับพี่น้อง เบิ่งหานมันสุกแล้วหวีหนึ่ง สุกหวีหนึ่งนะครับ มาเบิ่งกล้วยหอมเพิ่นบัดนี้ ป๊าดพี่น้องกล้วยหอมเพิ่น เห็นบ่ หวีบักใหญ่เครือบักใหญ่กล้วยหอมกับสุกคือกันตัวนี่ กล้วยหอมกับสุกคือกันนะครับโอ้ยเหยียบขี้มินสั้นเพิ่นหักซ้ำพี่น้อง ขี้มินสั้น มักนาดเพิ่นก็มีพี่น้อง ปลูกไว้เบิดคือกัน นะครับ นี่ก็สิเป็นสะพานขามลำ ลำห้วยแดงนะครับสะพานขามลำห้วยแดง โหออนซ่อนกล้วยเพิ่นเด้ กล้วยเพิ่น มีแต่หน่วยบักใหญ่ตึงๆออนซ่อนอยู่ ออนซ่อนกล้วย มาเบิ่งบักม่วงเพิ่น บักม่วงเพิ่นก็หลายหลายเด้อบักม่วงแรด บักม่วงเพิ่นก็ต้นบักใหญ่แล้วก็หน่วยหลายนำ เบิ่งครับ บักม่วงแรดเพิ่น มีแต่หน่วย พุ่นน่ะ หน่วยเต็มเลย หลายหลายแห่ง หลายแห่งเด้อพี่น้องหลายแห่ง มีแต่หน่วยบักม่วง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามสุขุสุคนนะครับพี่น้องและพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องรักษาสุขภาพดีๆ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับไปไสมาไสใส่หน้ากากอนามัยครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย